Spot เนี่ยหรือว่าพื้นที่ burn scar พื้นที่มีการเผาไหม้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน และสาเหตุมาจากอะไรด้วย ที่ผ่านมาอยู่ในพื้นที่ในเขตรอยต่อตรงนี้ นะครับและสาเหตุมาจากว่าขออนุญาตท่านนายอำเภอแล้วแต่ยังไม่มีการควบคุม ที่เข้มงวด เพราะฉะนั้นเรียนฝากพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตอนนี้เราก็ยังมีการอนุญาตอยู่นะครับไม่ได้ว่าไม่อนุญาต นะครับภายใต้เงื่อนไขว่าต้องได้รับการอนุญาตจากท่านนายอำเภอ ในฐานะ ซี อี โอ อำเภอ ก่อนนะครับเสร็จแล้วท่านนายอำเภอก็จะแจ้งลงไป นะครับทางทีมท้องที่ท้องถิ่นท่านปลัด นะครับชุดปฏิบัติการชุดลาดตระเวน ให้เฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดการ เขาเรียกว่าเบิร์นนะครับหรือว่ามีการ เผาจนควบคุมไม่ได้ อย่างเงี้ยมันจะเกิด hotspot อันนี้คือขอความร่วมมือพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับแต่ในเขตพื้นที่ป่าไม่ว่าจะเป็นป่าอนุรักษ์ป่าชุมชนสปก อันนี้ห้ามเด็ดขาด ทุกหน่วยงานด้วยนะครับนี่เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือว่าพี่น้องประชาชนอะไรก็ตาม นะครับช่วงนี้จนถึงน่าจะสามสิบเมษายนใช่ไหมหกสิบวัน นะครับอันนี้ห้ามโดยเด็ดขาดเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเผาตรงบริเวณพื้นที่ป่า จะทำให้เกิด ไฟป่าแล้วเราควบคุมได้ยาก ของเราเนี่ยนะครับแค่ในเขตของเชียงดาวเนี่ยเขตรักษาพันธุ์เนี่ยก็ร่วมสามแสนกว่าไร่ นะครับและอุทยานทั้งทั้งสามอุทยานอีกนะ หกแสนกว่าไร่ เป็นเท่าตัวครับ ท่านสังเกตนะครับ
นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ นะครับที่ช่วยกัน ปกป้องนะครับผืนป่า แล้วก็ช่วยกันลดมลภาวะโดยการที่ ไม่เผา
จะได้ขายแล้วเนี่ย